ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะผู้บริหารโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะนำพานักรบชุดขาวนะคะ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือหลวงปู่
อย่างออกห่างวะ
เดินเข้ามาสู่บริเวณการจัดงานในวันนี้ ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนได้โปรโมท
สินธุ์นะคะ เพราะว่าทุกท่านไปทำหน้าที่เพื่อคนกาฬสินธุ์นะคะ เพื่อพี่น้องประชาชน ค่ะและขอเชิญอาจารย์แสงอุษา
ยังไงจะให้ประชาสัมพันธ์ทางโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับ <laughs> กลับมาพร้อมข่าวดีทุกคนนะครับนะขอบคุณมากครับหนึ่งในความภาคภูมิใจนะครับที่ ชาวโรงพยาบาลนะครับจะได้ไป เรียกว่าไปเสียสละแล้วครับแล้วก็ไปสนับสนุนการดำเนินงานของ ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับเนื่องเป็นจังหวัดที่ใหญ่ นะครับบุคลากรมีไม่เพียงพอนะครับครั้งนี้ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับส่วนท่านอื่นก็ไป ใจไปแล้วก็ จะโทรไปหาทีมงานให้ให้อาจจะไปเข้ามา
ได้ก็ก็ขอให้ได้ตามนั้นแล้วกันค่ะ
เรียนอาจารย์อย่างนี้ค่ะว่าเข้าท้ายนะคะท่านก็ยังมี ปัจจัยนะคะที่ให้ดูแลกันในครั้งนี้นะคะสำหรับการเดินทาง จนถึงกรุงเทพมหานครอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะต้อง ท่านอาจารย์ทัศมนพรวรวิทย์ท่านอาจารย์ไพบูลย์วรรณศิริได้ร่วมกันค่ะและต่อด้วยนะคะคุณบุษลินเขียนแม้นนะคะกำลังอมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับทีมนักรบชุดขาวก่อนเดินทางในวันนี้นะคะ จะนำทีมของเราเดินทางสู่กรุงเทพมหานครด้วยความปลอดภัยอย่างให้กำลังใจและพวกเรานะคะในการที่จะดูให้ปลอดภัยและสู้ภาวะวิกฤตผ่านพ้นไปด้วยกันด้วยดีนะคะก็ต้อง ให้กำลังใจนะคะและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ท่านแพทย์ประวัติไทยงามศิลป์พร้อมด้วยท่านประธานแม่บ้านสาธารณสุขนะคะที่เคียงข้างให้กำลังใจนะคะเป็นต้นแบบนะคะ เรารวมใจทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียว ค่ะและก็ขอเรียนเชิญ